สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องสารป้องกันกำจัดไรศัตรูพืชนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นแมลงศัตรูพืชนะวันนี้มาคุยกับสารที่เกี่ยวกับ การป้องกันกำจัดไรศัตรูพืชกันบ้างไม่ว่าจะเป็นไรแดงไรกำมะหยี่นะครับ และก็อะไรต่างๆสารตัวนี้สามารถใช้ได้นั่นก็คือสาร โพรพาไกต์ตัวนี้เป็นชื่อสามัญของสารนะครับ ไปดูกันว่าโพรพาไกต์เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่ทำให้เขามีความสามารถในการกำจัดพวกไรต่างๆได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเชิญพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทั่วไป มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้กับโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุโรงพยาบาลรามาธิบดี ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ต้องเริ่มต้นกันเหมือนเดิมนะครับพี่น้องทราบไหมครับว่า สารโพรพาไกต์หรือชื่อสามัญที่มีชื่อว่าโพรพาไกต์เนี่ยเป็นสารจัดอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง ถามว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องทราบหรือเปล่าจำเป็นต้องทราบ เพื่ออะไรครับรู้กลไกการทำงานและการสลับกลุ่มสารนั่นเองนะครับโพรพาไกต์เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่ สิบสอง นั่นเอง ถามว่าสารกลุ่มที่สิบสองเนี่ยพ่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับโดยทั่วไปสารกลุ่มที่สิบสองเนี่ยไม่ได้มีแต่โพรพาไกต์มีตัวอื่นด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ สารกลุ่มที่สิบสองเนี่ยเวลาเราพ่นไปแล้วเนี่ยสารกลุ่มนี้มีหน้าที่นะครับ ไปยับยั้งเอนไซม์ เอ ที พี ซินเทสในไมโตคอนเดรียนะครับซึ่งคล้ายๆกลุ่มที่ผมพูดมาเมื่อวานนี้เนาะนะครับ เพราะนั้น กลุ่มพวกนี้ไปยับยั้งเอนไซม์ตัวนี้ในไมโตคอนเดรียแสดงว่ามันจะเกี่ยวกับกลุ่มการสร้างพลังงานนั่นเองนะครับ เรามาดูกลไกการออกฤทธิ์ของสารกลุ่มที่สิบสองกันบ้าง เนื่องในนี้นับรวมโพรพาไกต์ด้วยนะครับเพราะโพรพาไกต์เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มสารที่สิบสองซึ่งเป็น จะมีอยู่ในกลุ่มย่อยอีกประเภทหนึ่งนะครับ กลไกการออกฤทธิ์ของสารกลุ่มที่สิบสองนี้นะครับเวลาพ่นไปแล้วเนี่ยเป็นสารฆ่าแมลงหรือกำจัดไรศัตรูพืชพวกนี้ ออกฤทธิ์กับระบบผลิตพลังงาน โดยเวลาพ่นลงไปแล้วเนี่ยมันจะไปยับยั้ง การทำงานของเอนไซม์ เอ ที พี ซินเทส ก็คือเอนไซม์ตัวนี้เนี่ย จะเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์หรือสร้าง เอ ที พี ซึ่งเป็นตัวพลังงาน ในพวกสัตว์แมลงต่างๆและก็พืชด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยกระบวนการ เอ ที พี ซินเทสพวกนี้เนี่ยนะครับเอนไซม์ตัวนี้อยู่ในไมโทคอนเดรียนะครับซึ่งมันจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ เอ ที พี ซึ่งเป็นสารที่เซลล์จำเป็นเป็นแหล่งพลังงานคล้ายๆกับพวกอะไรนะเป็นแบตเตอรี่อ่ะคล้ายๆแบบนั้นแหละนะครับ เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของแมลงการกัดการอะไรพวกนี้มันต้องใช้พลังงานพวกนี้นะครับ แต่ว่าสารพวกนี้พวกโปรไกนะมันจะไปยับยั้งการสร้างพลังงานพวกนี้ เมื่อการสร้างพลังงานมันไม่สำเร็จนะครับ สารพวกนี้เนี่ย ก็จะมีผลทำให้พลังงานเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็แมลงก็ขาดแคลนพลังงาน จนในที่สุดมันตายลงนั่นเองนะครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับว่าสารโพรพาไกต์ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นสารลักษณะประเภทไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรู้กันในคลิปนี้นะครับเรามารู้จักชื่อสามัญนะครับโพรพาไกต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู วี อี ซี ตัวตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ ดับเบิลยู วี คืออะไร อี ซี คืออะไร แต่ตัวนี้สาร อี ซี เนี่ยเป็นสารกลุ่มน้ำมัน นะครับเป็นสารกลุ่มน้ำมัน โพรพาไกต์เนี่ยเป็นชื่อสามัญของสารจัดอยู่ในกลุ่มสารเคมีโพรพาไกต์นะครับหรือกลุ่มย่อย สิบสอง ซี นะครับ กลุ่มใหญ่คือกลุ่ม สิบสอง แต่โพรพาไกต์เนี่ยอยู่กลุ่มย่อย สิบสอง ซี หรือกลุ่มสารเคมีโพรพาไกต์เอาง่ายๆ อยู่กลุ่ม สิบสอง แต่กลุ่มย่อย สิบสอง ซี นะครับ ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้เนี่ยใช้ในการกำจัดไรศัตรูพืชชนิดต่างๆเช่น ไรแดงแมงมุมแดงนะครับไรแมงมุมแดงไรสนิมไรกำมะหยี่และไรศัตรูพืชอื่นๆที่มันดื้อยาด้วยนะครับ โดยการออกฤทธิ์เนี่ยกำจัดผู้ไรศัตรูพืชทั้งแบบถูกตัวตาย แบบไอระเหยมีความพิษต่ำต่อผู้ใช้นะครับและแมลงที่เป็นประโยชน์ กำจัดไรได้นานประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เหมาะสำหรับพืชไม้ผลทุกชนิดนะครับเช่นทุเรียนส้มลิ้นจี่องุ่นสตรอเบอรี่กล้วยไม้ นะครับการใช้ในอัตราเท่าไหร่นั้นพี่น้องเกษตรกรดูฉลากข้างขวดนะครับ แล้วก็พ่นเมื่อพบการระบาดของไรแดงทุกชนิดและไรศัตรูพืชอื่นๆด้วย ก็สรุปนะครับ โพรพาไกต์เนี่ยเป็นชื่อสามัญของสารเคมีนะครับอยู่ในกลุ่ม สิบสอง สีมีคุณสมบัติในการจัดการพวกไรศัตรูพืชทุกชนิดนะครับ แล้วเวลาการออกฤทธิ์เนี่ยฉีดพ่นไปแบบถูกตัวตายก็มีและจะเป็นพิษแบบไอระเหยก็ได้นะครับเป็นพิษต่อผู้ใช้ต่ำแล้วก็แมลงที่เป็นประโยชน์แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับอันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกัน แต่อัตราที่เขาแนะนำเช่น ยี่สิบซีน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยเป็นพิษต่ำแต่ถ้าคุณใช้มากกว่านั้นไม่ต่ำเลยครับสูงเลยทีนี้นะครับเพราะฉะนั้นอัตราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญตามที่เขาบอกคือเป็นพิษต่ำในใช้อัตราที่เขากำหนดแต่ถ้ามากกว่านั้นไม่ต่ำแล้วครับสูงแน่นอนนะครับ แล้วใช้กำจัดไรศัตรูพืชได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนเนาะประมาณ สอง สาม สัปดาห์สิบสี่ วันถึง ยี่สิบเอ็ด วัน ถามว่า กำจัดได้ประมาณนี้ต้องพ่นต่อไหม ถ้ามันระบาดอีกจำเป็นก็ต้องพ่นอีกครับเพราะมันจำกัดได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ เพราะนั้นโพรพาไกต์เนี่ยก็เป็นสารตัวหนึ่งที่ใช้กันเยอะในปัจจุบันนี้นะครับต่อมานะครับตัวโพรพาไกต์เนี่ยจัดเป็นสารสัมผัส หรือถูกตัวตายตามที่ผมกล่าวมา เวลาฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะซึมผ่านผิวหนังผนังลำตัวหรือเข้าทางท่อหายใจของแมลงนะครับ คือสารพวกนี้มันซึมผ่านผิวหนังลำตัวท่อหายใจแมลงโดยโดยส่วนใหญ่ท่อหายใจท่อหายใจนี่ใช้อะไรครับพวกกลิ่นระเหยไอระเหยของสารพวกนี้นะครับ แล้วมันก็จะ ในผนังลำตัวของแมลงจะมีหลายชั้น มันจะเขาเรียกว่าอะไรแมลงจะมีมันจะมีเปลือกด้านนอกที่แข็งใช่ไหมครับมันจะมีบางส่วนส่วนหนึ่งที่แบบ เช่นบริเวณคอแมลงข้อต่ออะไรพวกนี้พวกนี้จะเป็นเยื่ออ่อนๆซึ่งสารพวกนี้สามารถซึมซึมเข้าไปข้างในได้นะครับ ตรงบริเวณ ที่เป็นปกคลุมด้วยโปรตีนไคตินเนี่ยมันจะ มันจะซึมเข้ายากแต่มันก็ไม่ใช่ส่วนที่ซึมเข้าบริเวณที่ผมกล่าวมาเป็นจุดอ่อนของแมลงเลยนะครับเช่นส่วนหัว นะครับส่วนนอกไอส่วนอกนะครับขออภัยส่วนปากส่วนท้องหรือส่วนหนวดบริเวณข้อต่อเนี่ยซึ่งมันมีข้อต่อบางๆกว่าส่วนอื่นพวกนี้จะทำให้สารพวกนี้ซึมเข้าไปได้ง่ายนะครับ นอกจากนี้ก็มีการซึมผ่านเข้าทางท่อหายใจตามที่ผมกล่าวมา พวกเป็นไอระเหยเนี่ยเพราะว่าโพรพาไกต์มันเป็นอะไรไอระเหยด้วยนะครับ สารที่ผมกล่าวมาเนี่ยเป็นสารกลุ่มที่สิบสองเช่นพวกโพรพาไกต์ที่ผมพูดถึงแล้วก็พวกเตตาไดฟอนนะครับ เรามาพูดถึงพิษของสารโพรพาไกต์กันบ้างนะครับพิษเนี่ยมีพิษต่อปลา ปลอดภัยต่อผึ้งนะครับและมีข้อแม้นะครับอย่าผสมร่วมกับสารอื่นที่มีฤทธิ์เป็นกรดจัด ด่างจัดหรือสารกำจัดศัตรูพืชที่มีตัวทำลายเป็น petroleum oil white oil mineral oil และก็น้ำมันอื่นที่มีปริมาณเข้มข้นนะครับและหลีกเลี่ยงอากาศร้อนจัดอาจเป็นพิษต่อสตรอเบอรี่และกุหลาบได้ ตรงว่าเป็นพิษต่อปลาแน่นอนเนี่ยนะครับมันเป็นพิษนอนเป็นสารเคมีปลอดภัยต่อผึ้ง อันนี้ปลอดภัยระดับไหนก็ต้องไปดูตัวเลขกันก่อนนะครับ แล้วก็บอกว่าอย่าผสมร่วมกับสารอื่นที่มีเป็นกรดจัดหรือสารที่เป็นพวก oil ทั้งหลายถามว่า ทำไมสารที่เป็นพวก oil เขาไม่ผสมนะครับ การผสมสารเคมีเขามีข้อจำกัดอยู่อย่างนึงนะครับ ถ้าเป็น ตัวทำละลายเป็นพวก oil ต่างๆนะครับ พี่น้องเกษตรกรดูดูดูโพรพาไกต์นะครับ เห็นลงท้ายนี้ไหมครับตามลูกศรนี้ลงท้ายด้วย อี ซี พวกนี้เป็นสารน้ำมัน เพราะนั้นถ้าเป็นผสมสารตัวอื่นที่เป็นน้ำมันด้วยกันเนี่ยเขางดผสมเลย มันเป็น white oil petroleum oil อะไรพวกนี้ ทำไมถึงต้องงดผสมรู้ไหมครับ ถ้าท่านไม่งดผสมเนี่ยฉีดลงไปในพืชเนี่ยพืชมันจะไหม้ ถ้าพืชน้อยอ่อนแอแล้วก็ตายเลยนะครับอันนี้คือเขาเขาต้องห้ามผสมเพราะว่าโดยตัวโพรพาไกต์เองเป็นสูตรน้ำมันอยู่แล้วนะครับเป็นเป็น เขาเรียกว่าไงตัวทำละลายเนี่ยเป็นน้ำมันอยู่แล้วเขาจึงไม่ผสมกับน้ำมันอีกนะครับ อันนี้ก็มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับบอกว่าอาจเป็นพิษต่อสตรอเบอรี่และกุหลาบอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ในอีกส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรเคยเห็นโครงสร้างของสารโพรพาไกต์นะครับก็จะมีไฮโดรเจน คาร์บอนออกซิเจนและตัวกำมะถันเห็นไหม ตัวนี้นะครับ กำมะถันเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็น มันเป็นสารที่มันร้อนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เขาถึงไม่นิยมกำมะถันเอาเอาไปผสมพ่นกับตัวอื่นกำมะถันก็จะผสมกับกำมะถันโดดๆเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ในเมื่อโพรพาไกต์มีโครงสร้างของกำมะถันอยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่นิยมเอา เอาเอาตัวเนี้ยไปผสมกับตัวอื่นโดยเฉพาะกลุ่มน้ำมันด้วยกันเนี่ยตามที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้มันจะทำให้พืชเนี่ยนะครับเป็นอันตรายได้ง่ายแล้วก็เขาเรียกอะไร ช่วงออกดอกเนี่ยพ่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไปด้วยนะครับส่วนใหญ่เขาก็ไม่พ่นกันหรอกนะครับ เรามาดูกันว่าโพรพาไกต์เนี่ยป้องกันแมลงศัตรูพืชตัวไหนได้บ้าง ต้องเรียนไว้ก่อนนะครับว่าสารโพรพาไกต์เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาเด่นในเรื่องไหนครับเรื่องไรศัตรูพืช ไรทุกชนิดเลยนะครับยกตัวอย่างไรแดงแอฟริกันไรแดงมะม่วงไรแดงส้ม ไรแดงมันสำปะหลังไรแดงหม่อนชมพู่ไรขาวพริก ไรกระเทียมนะครับไรกำมะหยี่ไรเหลืองส้มไรสองจุดไรแมงมุม ไรแมงมุมขันสวาแมงมุมเผือกแมงมุมฟิจิ ไรเขียวข้าวไร สี่ขาแล้วก็ไรอื่นเอาง่ายไรทุกชนิดนั่นแหละนะครับใช้โพรพาไกต์ได้นะครับ คือคือไรมันไล่ไล่ไม่หมดมันมีหลายชนิดแต่เอาง่ายๆคือไรทุกชนิดเนี่ยใช้โพรพาไกต์ได้นะครับ เรารู้ข้อมูลรายละเอียดของโพรพาไกต์มามากพอสมควรแล้วนะครับเราไปดูตัวอย่างโพรพาไกต์ในท้องตลาดเนี่ย ปัจจุบันนี้จะราคาเท่าไหร่ปัจจุบันนี้ที่ผมทำคลิปเป็นวันที่ยี่สิบสี่ เมษายนอขออภัยนะครับยี่สิบสี่พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปดูราคาในท้องตลาดกันนะครับ ราคาในท้องตลาดเนี่ยตัวยี่ห้อนี้นะครับ อะไรนะโพรพาไกต์ ขนาด หนึ่งพัน ซีซีเนี่ยตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนี้หนึ่งลิตรเนาะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทราคาณปัจจุบันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ต่อมาอันนี้ก็เป็นสารโพรพาไกต์เหมือนกัน หนึ่งลิตรเหมือนกันสามร้อยสามสิบบาทแต่ตัวนี้เท่าไหร่ครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าตัวนี้สามร้อยสามสิบ เกินกันอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดบาทตัวนี้จะจะแพงกว่านะครับต่อมาตัวนี้นะครับเอสเทิร์นอะไรเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่ากับตัวแรกเลยนะครับ โพรพาไกต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ ครับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของสารโพรพาไกต์นะครับ ต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรอีกนะครับว่าโพรพาไกต์เนี่ยเด่นเรื่องอะไรครับเรื่องกำจัดไรศัตรูพืชไรทุกชนิดเลยใช้โพรพาไกต์ได้ พี่น้องเกษตรกรฟังนี้อาจจะตกใจว่า ใช้แล้วบางทีทำไมมันมันไม่ตายมันไม่ค่อยได้ผล ต้องย้อนไปก่อนนะครับว่าการใช้สารเคมีเนี่ยผมต้องย้ำหนึ่งนะครับว่า เราใช้ สองถึงสาม ครั้ง เราก็ต้องเปลี่ยนกลุ่มยาใหม่เสมอ นะครับถามว่าทำไมต้องเปลี่ยน เพราะป้องกันการดื้อยาไงครับ อ่าเพราะนั้น สิ่งที่ผมพูดมาคือโพรพาไกต์เนี่ยไม่ใช่ว่าฉีดซ้ำๆแล้วมันจะมันมันจะไม่ดื้อยานะครับ มันก็ดื้อยานะครับ เพราะนั้นพ่น สองถึงสาม ครั้ง ถ้ามันมาการระบาดชนิดที่สี่ แล้วก็เปลี่ยนกลุ่มใหม่ ไม่ใช่กลุ่มเดิมนะครับ เปลี่ยนจากกลุ่ม สิบสอง ซี ไปกลุ่มอื่นที่มีคุณสมบัติในการป้องกันกำจัดไรศัตรูพืชที่ผมกล่าวมานี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารโพรพาไกต์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยอาจผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือ ให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นจะยังมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ